เฮีย รีวิวโต๊ะทีครับ จัดไป นี่คือโต๊ะ naturhike Camping ไอ จี ที จริงๆผมก็ไม่รู้รุ่นหรอกนะครับ แต่ว่ามันเรียก ไอ จี ที นี่แหละ มีหลายยี่ห้อ โต๊ะรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกระเป๋า อย่างหนา อย่างดี มีหูหิ้ว อ๋อ มันเป็นอดีตครับ ตอนนี้มันไม่มีละ ใช้นานคงทนผมใช้มาแล้ว สี่ ปี มันมาขาดเมื่อแคมป์ล่าสุดนี่แหละครับ กระเป๋ามีซิปทนทานยังไม่เคยแตก ด้านในเป็นโต๊ะสแตนเลสผสมไม้ ความหล่ออยู่ตรงไม้นี่แหละ การประกอบคือเอาไม้มาวางเรียงกันเป็นแถว ที่ผมชอบก็คือถ้าไม้พัง เราก็เอาไม้ใหม่มาทำได้ ผมซื้อไม้สักมารอละ รออยู่สี่ปี ถามว่าเอามาแต่งไหม ไม่อะ มันยังไม่พัง เพียงเท่านี้เราก็จะได้โต๊ะสุดหล่อ แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะ ไอ้คำว่า ไอ จี ที นี่แหละ มันคือโต๊ะที่สามารถนำมา adapt เองได้ด้วยชุดอุปกรณ์เสริม แบรนด์ naturhike เหมือนกัน ที่ผมมี สอง ตัวนี้ จริงๆมีเยอะแหละ แต่มีตังค์ซื้อแค่ สอง ตัวนี้ ก็คือเตาแก๊สและเตาถ่าน เราสามารถดีไซน์ได้ว่าจะวางช่องไหนตามสบายไปเลยครับ หล่อไหมล่ะ โอเคครับ ถ้าใครมีคำถามนะฮะ ถามมาได้เลยครับ และผมก็จะตอบอย่างเร็วที่สุด เพราะว่าสมัยนี้มันต้องไว